ครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง โคโรชิ Channel นะครับ แล้ววันนี้จะมารีวิว แอดออน ปืนเลเซอร์ แต่ไม่ใช่ปืนเลเซอร์แบบที่เราถือใช้มือถือนะ จะเป็นคล้ายๆป้อมปืนเลเซอร์ที่จะเอาไว้ตั้ง แต่ก่อนที่จะไปรับชมแอดออนนี้ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอของผมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมมาแล้วแล้วก็ไปรับชมแอดออนนี้ก็ได้เลยครับ เพิ่มเข้ามาในแอดออนนี้ก็จะมีประมาณนี้ เพื่อนๆขั้นแรกเพื่อนๆก็กดไปที่รูปไข่มอนเตอร์ก่อนแล้วก็เลื่อนลงไป นี่จะมีประมาณประมาณสักเจ็ดแปดอย่าง อย่างมันจะมีพวกป้อมปืนแล้วก็ไอ้ส่วนที่เห็นเป็นแบบนี้ก็จะเป็นพวกระเบิด ระเบิดที่วางแล้วถ้าใครแบบเดินใกล้ๆนั้นหรือเดินไปเหยียบก็จะระเบิดทันที เดี๋ยวเราจะมารีวิวเริ่มตั้งแต่ระเบิดกัน อ่ะอันนี้ผมก็ได้ทำการหยิบมาเรียบร้อยแล้ว มาเรามารีวิวกัน อันนี้สีระเบิดสีที่มันเป็นสีไอ้เหลืองๆอ่ะ มันจะไม่ทำลายพื้นที่ มันจะเขียนว่า เห็นปะ no block a break อะไรเนี่ย มันจะไม่ทำลายพื้นที่ แต่เรามาลองดูกัน อันนี้ อันนี้จะเบากว่าปะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเท่ากัน นี่พอวางปุ๊บมันจะได้หน้าตาแบบนี้ใช่ปะพอมีมอเตอร์เดินมาใกล้ๆปุ๊บจะระเบิด เห็นปะที่ทุกคนได้เห็นปุ๊บว่ามันจะไม่ทำลายบล็อกสักบล็อกหนึ่ง มันต่างกับระเบิดสีแดง เรามาดูอีกอันหนึ่งเดี๋ยวขออนุญาตปิดฝนก่อน อ่ะระเบิดสีแดง เอ้ยระเบิดสีเหลืองอีกอันหนึ่ง ก็จะประมาณนี้ ระเบิดสีเหลืองนะ ต่อไปมาดูระเบิดสีแดงกันบ้างดีกว่า อ่ะ มันจะมีสองระดับ อันนี้เหมือนจะระดับแรงกว่านะ แป๊บ อ่ะเรามาดูระดับนี้ดีกว่า อ่ะเดี๋ยวลองให้มีมอเตอร์เดินมา นี่ก็ตามที่ทุกคนเห็นว่ามันจะระเบิดแรง แรงกว่า ที เอ็น ที ประมาณ สองสาม เท่าได้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูระดับนี้ดีกว่า เดินหน่อย เดินหน่อย แล้วถ้ามอเตอร์อยู่นิ่งก็จะไม่ระเบิดนะ ถ้ามันขยับตัวสักนิดสักหน่อยก็จะระเบิด เนี่ยอานุภาพทำลายก็ประมาณนี้ แบบเราจะวางดักเพื่อนอะไรไปแกล้งได้นะ ดักเพื่อนซ่อนๆแอบไปอ่ะ พอเพื่อนเดินมาปุ๊บก็ระเบิดเนี่ย อ่ะ ต่อไปเรามาดูพวกป้อมปืนกันบ้างดีกว่า ป้อมปืน ป้อมปืนจะมีประมาณสี่อย่าง สี่ป้อม อืม อ่ะ มาเริ่มจากอันนี้ก่อน laser gun จะเป็นปืนเลเซอร์ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองใช้ดู ลองตั้งประมาณสักตรงนี้ดีกว่า สอง นี่ ปุ๊บ มันก็จะยิงเลเซอร์ออกมา เห็นปะ แต่อันนี้เดี๋ยวขอตั้งให้มันสูงๆดีกว่า มันจะโดนโจมตีจาก monster ได้ Block of Quartz อ่ะ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ก็ผมจะตั้งให้สูงประมาณสักสามบล็อก โอเค นี่ติดตั้ง เดี๋ยวคอยดูมันยิงนะ นี่ก็จะยิงประมาณนี้ เอ๊ะหรือว่าต้องสองบล็อกว่ะ นี่ประมาณถ้าตั้งประมาณสองบล็อกจะยิง monster ที่มาใกล้กำแพงได้ หรือเปล่า อ่ะ แต่ปืนเลเซอร์ก็จะประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาตรงนี้ นี่ นี่ก็จะประมาณนี้สำหรับปืนเลเซอร์ งั้นเดี๋ยวเรามาดูป้อมปืนต่อไปจะเป็น rocket จะเป็นคล้ายๆ missile ปะ เอ้ยไม่ใช่ อันนี้มันจะเป็นระเบิดดิ ป้อมปืนระเบิด เดี๋ยวหาที่รีวิวก่อน เออไปสักตรงนู้นดีกว่า หน้าลุงนี้น่าจะรีวิวในโหมดกว้าง เออตรงนี้ อ่าลำบากหน่อยนึง นี่จะเป็นป้อมปืน ยิงระเบิดปะ เนี่ยขอดู นี่จะไปยิงลูกระเบิดมา นี่ นี่ ไอตอนระเบิดมันไม่แรงหรอก แต่มันจะแรงตอนที่ลูกระเบิดจะไปโดนตัว monster เนี่ยเห็นปะ นี่ยิงได้รัวๆเลยนะ นี่โคตรเท่ นี่ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปจะเป็น missile จะติดตั้งไว้ประมาณตรงนี้ดีกว่า อ่ะเดี๋ยวลองวางพวก monster ดู มันก็จะยิง missile ออกไป นี่เห็นปะ ยิงได้ เอาตายง่ายยังวะ พังง่ายจัด อ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ ก็จะยิงไปสามนัดติดนะ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ อ่ะลองวางใหม่ อีกตัวดีกว่า เผื่อไม่ไหว เนี่ยแต่ถ้าเราจะไปวางเล่นเราต้องหาที่ดีๆหน่อย ไม่ให้มันโดนพวก monster โจมตีได้ พวก skeleton อะไรเงี้ย ต้องทำที่กันบังให้มัน นี่ก็จะยิง missile ออกไปประมาณนี้ งั้นเดี๋ยวเรามาดูอย่างสุดท้าย เป็นปืนสุดท้ายจะเป็น minigun จะเป็นปืน minigun ตั้ง โอเค ก็อันนี้ดีกว่า เอ้ยประมาณนี้ นี่ ลวดลายก็ประมาณนี้ เอ้ยอันนี้มันลวดลาย bug หรือเปล่าเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวเราลองมาวางดู หลายตัวด้วย นี่ก็จะยิงทันที damage แรงมากนะปืนเนี้ย คิดดูถ้าเราตั้งมาหลายป้อมเราไม่ต้องห่วงเลย ตั้งรอบบ้านเนี่ย ไม่ต้องห่วงพวกซอมบี้อะไร skeleton creeper มันยิงตายหมด เห็นปะ เนี่ยปืนไอ้ป้อมป้อมปราการอันเนี้ยน่าจะดีที่สุดละ ไม่ทำลายพื้นที่และ damage ก็แรงด้วยยิงรัวด้วย ขนาดตั้งอันเดียวนะ อ่ะ แต่ถ้าคน อยากได้สูตร craft ก็มันจะมีสูตร craft แค่ของอย่างเดียวก็จะเป็นแค่ ไอ้ ที่แปะแล้วมันเหยียบอะก็คืออันเนี้ย เดี๋ยว เออไหนวะ นี่อันนี้มันจะมีสูตร craft แค่อันนี้อย่างเดียวไอ้พวกป้อมปืนนี่ยังไม่มีสูตร craft นะผมไปหาดูมาแล้วเดี๋ยวลองกด ในโต๊ะ craft ให้ดู อ่ะนี่คอยดูนะว่าเลื่อนมาตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันก็จะมีแค่สองอย่าง มันจะไม่มีพวกป้อมปืนอะไรเหมือนเขายังไม่อัปเดตมาต้องรอเขาอัปเดตมาเรื่อยๆอาจจะมีพวกสูตร craft แล้วนะเพราะตอนนี้ พวกป้อมปืนเราต้อง ปรับไปหมด ครีเอทีฟแล้วก็ไปเสกมาก่อนก็เอาไว้ใช้แก้ขัดก่อนนะเอาไปเล่น สร้างบ้านอะไรกันซอมบี้อะไรเงี้ย เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับแอดออน ป้อมปืนถ้าเพื่อนๆชอบแอดออนนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ แล้วก็ลิงก์แอดออนนี้ก็จะเหมือนเดิมเลยจะอยู่ที่ตรงคำอธิบายแล้วก็จะมี ลิงก์สอนลง โอ้ขอบัน โอ้ยิงทุกตัวเลยพวกเนี้ย แล้วก็จะมีลิงก์พวกสอนลงแอดออนสำหรับคนที่ลงไม่เป็น ก็จะแปะไว้ให้นะครับ ก็ถ้าใครอยากให้รีวิวแอดออนอะไรอีกก็คอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปได้เลยครับเพราะงั้นคลิปนี้ก็ มีประมาณเท่านี้นะครับงั้น ก็ขอตัวลาก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย